ครับ
ทีนี้มาดูข่าวที่น่ายินดีสำหรับคนที่ให้กำลังใจครอบครัวของน้องคาเมนค่ะ หลังจากที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะคะ ได้มีคำสั่งที่ทำให้ทางครอบครัวดีใจอย่างยิ่งเลยนะคะ คุณกอร์ดอนเล็ก ชนะคดีค่ะ มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูน้องคาเมนแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เมื่อวานนี้ทางครอบครัวก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาร่วมกับทีมงานของเว็บไซต์ change dot org ค่ะ บรรยากาศสื่อมวลชนแน่นอนแล้วก็แฟนคลับที่คอยให้กำลังใจมาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากนะคะ คุณมานูเอล ซานโตส พาเด็กหญิงคาเมนมาถึงสถานที่แถลงข่าว รอพร้อมกับการตอบคำถามสื่อมวลชนก็ตอบกันไปก่อนช่วงแรก เพราะว่าคุณกอร์ดอนมีปัญหาเรื่องของเที่ยวบินล่าช้าก็เลยตามมาที่หลัง วินาทีที่คุณกอร์ดอนมาถึงสถานที่แถลงข่าว นี่ค่ะโผเข้ากอดกันแล้วแน่นอนที่สุดว่าน้ำตาแห่งความดีใจนั้นเกิดขึ้นจากครอบครัวของครอบครัวนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่สามคนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน หลังจากที่ต้องลำบากฝ่าฟันแล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็คือต้องกลับไปทำมาหารายได้ที่บ้านเกิดนะคะ เพื่อที่จะส่งเงินมาให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยต่อสู้คดีในประเทศไทยยาวนานเหลือเกินค่ะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ สิบห้า เดือนนะฮะสำหรับการต่อสู้คดี คุณมานูเอลเนี่ยกล่าวในการแถลงข่าวเกี่ยวกับการอุทธรณ์คดีนะครับว่าตามกฎหมายแล้วหญิงอุ้มบุญเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ตามคำตัดสินได้ครับ แต่ว่าตนก็หวังว่าจะไม่มีการอุทธรณ์เกิดขึ้น เพราะในคำสั่งศาลที่ออกมาในชั้นแรกเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าคาเมนสมควรที่จะได้อยู่กับฝ่ายตนศาลเห็นว่านายกอร์ดอนเป็นผู้ปกครองทางสายเลือด และครอบครัวก็เลี้ยงดูคาเมนได้อย่างดีฮะนี่เป็นบรรยากาศที่ มีความสุขนะของครอบครัวในช่วงระหว่างการแถลงข่าวครับ
ค่ะ
ทีนี้ยังมีอีกหนึ่งคดีนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นคดีที่ทางครอบครัวของน้องคาเมนเนี่ยฟ้องหญิงอุ้มบุญแล้วก็ที่ปรึกษาทางกฎหมายฐานหมิ่นประมาทด้วย เป็นคดีที่ศาลอาญาประทับรับคำฟ้องไว้นะครับ คุณมานูเอลก็บอกว่าสำหรับคดีนี้เนี่ยครอบครัวตนจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แม้จะต้องกลับบ้านแล้วก็ตาม เพราะว่าหญิงอุ้มบุญและที่ปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยกล่าวหาพวกตนว่าเป็นแก๊งค้ามนุษย์ทำให้ครอบครัวก็ต้องเผชิญกับปัญหามานานนับปี ทั้งคู่สมควรได้รับการลงโทษในความผิดที่ได้ทำลงไป ตอนนี้ทางครอบครัวไม่สามารถมีความสัมพันธ์อันดีกับหญิงอุ้มบุญได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าฝ่ายของตนเนี่ยพยายามที่จะให้โอกาสหญิงอุ้มบุญมาโดยตลอดเจรจายุติเรื่องราวต่างๆ แต่หลายครั้งก็ต้องถูกปฏิเสธนะครับ
จากนั้นคุณกอร์ดอนเขาก็อ่านแถลงการนะคะ เป็นแถลงการคำขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวตลอดระยะเวลา สิบห้า เดือนค่ะ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่นำเสนอข่าวของเด็กหญิงคาเมนอย่างตรงไปตรงมา ครอบครัวบอกไม่ขอบคุณบางหน่วยงาน ที่ไม่ยอมแม้กระทั่งรับฟังข้อเท็จจริงของทางฝ่ายตนนะคะ แม้ว่าครอบครัวจะพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ตาม คุณกอร์ดอนบอกในแถลงการบอกว่าตอนแรกเริ่มในเรื่องราวของน้องคาเมนที่กลายเป็นข่าวตามสื่อ สิ่งที่ครอบครัวคิดเขาคิดว่าคนไทยจะต่อต้านพวกเขาและเข้าข้างฝ่ายหญิงอุ้มบุญซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน แต่กลับตรงกันข้ามค่ะสิ่งที่ได้รับเนี่ยทางคุณกอร์ดอนบอกว่าทางครอบครัวได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนไทยแบบนับไม่ถ้วน จนทำให้ตัวเขาเนี่ยรักเมืองไทยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองคุณกอร์ดอนบอกอีกว่าจะเอาศาลพระภูมินะคะกลับไปตั้งที่สวนในบ้านที่ประเทศสเปนด้วยเพื่อที่จะได้นึกถึงความรู้สึกดีๆที่ประเทศไทยฟังเสียงช่วงแถลงกันสักนิดนึงค่ะ
It's very clear that Carmen has to be with us because we are her biological family. She's happy, she's growing up healthy, so she can appeal, of course, but it's going to be only for, I don't know. But I hope she doesn't appeal. We gave her a lot of opportunities. We tried to meet her a lot of time and she always denied everything. So now that we want, we don't want anything with her.
Had tons of support from around the world, but nothing like the support that we've gotten from the Thai people. You know, Thailand will be our second home forever. We'll definitely be passing the love and respect that we have for the Thai people, Manuel and I, to our children. Um, we'll never forget Thailand. Manuel actually it wants to bring home, we're bringing home a spirit house for our garden. So we'll think of Thailand every single day for the rest of our lives.
ฟังแล้วก็น่าประทับใจเขาบอกจะให้ไทยเป็นบ้านหลังที่สองเลยนะครับหลังแถลงข่าวเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยคุณกอร์ดอนก็ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยอยากจะไปส่งน้องคาเมนกลับบ้านที่สนามบินแต่ว่าทางคุณกอร์ดอนก็บอกว่าทางครอบครัวเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะได้เดินทางกลับเมื่อไหร่เพราะว่ายังต้องรอคำสั่งศาลฉบับสมบูรณ์ที่มีลายเซ็นของผู้พิผู้พิพากษาครบทุกคนก่อนแต่ว่าเบื้องต้นก็ได้ประสานกับทางสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเตรียมออกหนังสือเดินทางให้กับเด็กหญิงคาเมนไว้แล้วเหลือเพียงคำสั่งศาลยืนยันสิทธิการเป็นผู้ปกครองตามกฎหมายเท่านั้นถ้าหากว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็พร้อมเดินทางกลับทันทีครับ คุณกอร์ดอนเนี่ยยังเล่าเหตุการณ์วินาทีที่ทราบผลการตัดสินซึ่งตอนนั้นเนี่ยตนเองอยู่ที่สเปน มานูเอลแชทข้อความมาบอกบอกว่าศาลตัดสินให้ฝ่ายตนชนะคดีแล้วนะคุณกอร์ดอนบอกว่าตอนนั้นอ่านข้อความปุ๊บร้องไห้ออกมาทันที และเมื่อนายมานูเอลเนี่ยแจ้งเรื่องดังกล่าวเข้าไปที่กลุ่ม WhatsApp ของครอบครัวที่สเปนปรากฏว่าสมาชิกในครอบครัวกว่าสามสิบคนก็ตื่นเต้นมากพากันถามไม่หยุดเลยว่าลูกสาวเนี่ยจะเดินทางไปถึงสเปนเมื่อไหร่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยก็ว่าได้หลังจากที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ยากลำบากมาตลอดสิบห้าเดือนนะครับฟังเสียงสัมภาษณ์พิเศษคุณกอร์ดอนครับ
So he immediately just said, <laughs> he said, get on the plane. <laughs> I mean, I cried. Obviously, I cried. It's, it's, it was, it was huge. It was the changing point of our entire lives. And it was just, it was, it was an amazing moment.
Unfortunately, I wasn't here with Manuel and Carmen, but Manuel posted it in the WhatsApp family group, and everyone started like cheering in the group and sending messages and when is she gonna come and what did they say and what's going on now? And we need the final judgment um, of the court signed by the four judges, and we need the U S passport. The, where we've been in touch with the U S Embassy, there's no problem with the passport. The second we have the judgment, they'll issue the passport and we can go. But, you know, it's a administrative process. Um, we had hoped that it would be, you know, very quick, quick. We just wanna, we just wanna go home.
ค่ะกรณีของคุณกอร์ดอนกับคุณมานูเอลแม้ว่าจะมีเรื่องที่เป็นประสบการณ์ที่คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แต่กลับไปคิดถึงประเทศไทยในมุมที่คนไทยแสดงน้ำใจต่อเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาคงจะไม่ลืมแหละเขาคงประทับใจ